แต่บางครั้งอาจจะอยากจะมีเพื่อจะสนองความต้องการตัวเราเอง บางครั้งพระเจ้ายังไม่ให้เรา เพราะพระเจ้ารู้ว่าสิ่งนั้นอาจจะสนองเพื่อในที่สุดเราจะเป็นคนที่ไปรักโลก บางครั้งเราอยากได้ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งหิ้วกระเป๋านะครับ กระเป๋าผ้า เขาเขียนว่านี่คือกระเป๋าของฉัน กระเป๋าผ้าธรรมดา แต่กระเป๋าใบอื่นของฉัน คือให้ใส่ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบ เขาถือกระเป๋าผ้าแล้วเขาพึงพอใจกับกระเป๋าผ้า แต่เขาบอกว่าเขามีกระเป๋าใบอื่นอีกนะ ที่เขาไม่ได้ถือ คือยี่ห้อต่างๆที่เขาอยากได้ และเขาพึงพอใจที่จะถือกระเป๋าผ้า บางครั้งพระเจ้าบอกว่าความพึงพอใจเราคือกระเป๋าผ้า พระเจ้าให้เรามาเท่านี้ เราอยากจะได้กระเป๋าที่ดีกว่านั้น แต่พระเจ้ายังไม่ให้เรา อธิษฐานกับพระเจ้าครับ บางครั้งบางทีก็มีความเหมาะสมที่พระเจ้าจะให้เราในบางอย่าง บางครั้งผมบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าครับ เราอยากมีอะไรบางอย่างดีๆบ้าง เพราะว่าเราอยากจะให้พระเจ้าได้รับเกียรติ พระเจ้าก็ให้เรา แต่ถ้ามันมากเกินไปพระเจ้าไม่ให้เรา เราก็เข้าใจว่าสิ่งนั้นก็อาจจะมาจากความอยากของเรานะครับ ธุรกิจการงานของเราเหมือนกัน บางครั้งระดับหนึ่งพระเจ้าให้เรา และเมื่อมันมากเกินไปเป็นความอยากของเรา พระเจ้าจะบอกว่าให้เราหยุดบ้าง เพื่อที่เราจะให้กับพระเจ้า ในสิ่งที่เป็นของพระเจ้า พี่น้องครับ เรา เราไม่รู้ว่าอะไรคือมากเกินไป แต่ตัวเราเองจะตอบได้เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเรา ความปรารถนาที่ไม่ได้รับการตอบสนอง ในที่สุดนำไปสู่ความไม่พอใจของเรา นำไปสู่ความอยากได้ นำไปสู่การฆ่า และหนทางเดียวก็คือให้เราขอต่อพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเมื่อเราไม่มีก็ให้เราขอ และพระเจ้าจะให้ แต่ถ้าเราขอเราไม่ได้ ก็เรารู้ว่าเนื่องจากเราขอไปเพื่อสนองความต้องการของตัวเราเอง ในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อยี่สิบถึงยี่สิบสองครับ ผมอยากจะสรุปด้วยข้อนี้นะครับ หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อยี่สิบถึงยี่สิบสองครับ ผมจะอ่านให้ฟังครับ เพราะพระเจ้าทรงเป็นใหญ่กว่าใจของเรา และพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง ท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าใจของเราไม่ได้กล่าวโทษเรา เราก็มีความมั่นใจที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า และเราขอสิ่งใดๆ เราก็ได้สิ่งนั้นๆจากพระองค์ เพราะเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และประพฤติตามชอบพระทัยพระองค์ พระเจ้าเป็นใหญ่กว่าใจเราครับ พระเจ้าทราบในใจของเรา พระเจ้าทราบทุกสิ่ง ถ้าใจเราไม่ได้กล่าวโทษเรา เราทำสิ่งนั้นได้ด้วยความสบายใจ เรามั่นใจที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้า และเราขอสิ่งใดๆ เราก็จะได้สิ่งนั้นครับ วันนี้พระเจ้าเตือนเราครับว่า อย่ารักโลก อย่าเป็นมิตรกับโลก เพราะว่าโลกนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ขัดขวางเราจากการตามน้ำพระทัยพระเจ้า และอาทิตย์หน้าเราจะมาดูกันครับ เรื่องการเป็นมิตรกับพระเจ้า ซึ่งจะเป็นสิ่งที่นำเราไปสู่น้ำพระทัยพระเจ้าครับ เวลานี้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับ ที่เราเองจะอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้า ที่เราจะขอสิ่งที่เราขาดอยู่แล้วเราจะได้รับทุกอย่าง ที่เป็นสิ่งที่ตามน้ำพระทัยพระเจ้า พระเจ้าจะให้เราและเราจะไม่ขาดสิ่งใดๆเราจะไม่ต้องมีความอยาก เราจะไม่ต้องเกิดการต่อสู้นำไปสู่สงครามนำไปสู่การฆ่าคน ทั้งในความคิดในการกระทำเราขอพระเจ้าช่วยเรา ในเช้าวันนี้ ที่เราจะอยู่ในน้ำพระทัยพระองค์ เป็นคนที่เชื่อฟังและติดตามพระองค์ พระเจ้าเรารักพระองค์ เราต้องการเป็นคนนั้นที่อยู่ในแผนการพระองค์ เป็นคนที่ไม่ได้เป็นมิตรกับโลกเป็นคนที่อยากจะติดตามพระองค์เชื่อฟังพระองค์ และยอมมอบชีวิตทั้งหมดให้กับพระองค์ และขอพระองค์ประทานทุกอย่างที่จำเป็น จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ ที่จะให้เราเพียงพอ มีใช้ เต็มที่ครบบริบูรณ์ไม่ขาดสิ่งดีใดๆเพื่อชีวิตเราจะมีสิ่งเหล่านั้นและให้กับพระองค์ได้ มากมาย เพื่องานของพระองค์เพื่อคริสตจักรของพระองค์จะเดินหน้าต่อไป จะได้รับพระพรของพระองค์ผ่านชีวิตของเรา พระเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะของพระเจ้าขอให้พระคำของพระเจ้านี้ติดตามเราไปตลอดไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหน เราจะยึดมั่นในพระคำของพระองค์เราจะยึดมั่นในองค์พระเยซูพระเยซูพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะแล้วเราก็จะ ไม่มีคำว่าอยู่ตัวคนเดียวพระองค์อยู่กับเราเสมอขอบคุณพระเจ้าขอเชิญเอที่จะมาเป็นสิ่งถวายทรัพย์นะ